ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คล็อปมั่นใจในออกซ์สร้างความแตกต่างได้ เจอร์เก้น คล็อปมั่นใจว่าอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนกองกลางของทีมจะสามารถสร้างความแตกต่างในการช่วยทีมได้แน่นอน แข้งชาวอังกฤษมีลุ้นกลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ที่ทีมจะพบกับฟูแล่มหลังจากที่บาดเจ็บไปนานซึ่งคล็อปมั่นใจว่าลูกทีมจะช่วยสร้างความแตกต่างในเกมให้กับทีมได้พร้อมกับซัดสื่อที่ตั้งคำถามเรื่องนักเตะจะเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่า บอกตามตรงผมไม่เข้าใจอะไรแบบนั้นเลยจริงๆคุณต้องได้รับบาดเจ็บสักครั้งในชีวิตเพื่อที่จะเข้าใจว่ามันยากแค่ไหนที่จะกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติและปกติคล็อปกล่าว การเปรียบเทียบช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณหลังจากที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บนั้นเป็นเรื่องที่งี่เง่ามาก โอ้เขาไม่ดีขนาดนั้นอีกต่อไปแล้วผมไม่มีเวลากับเรื่องพวกนี้หรอกนะ ออกซ์คือนักเตะที่โดดเด่นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างนั้นเสมอและจะยังเป็นต่อไป ในการซ้อมสิ่งที่ออกซ์ทำแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในทันทีเขาคือผู้ที่สร้างความแตกต่างคุณมองเห็นมันได้ เขาทำได้ดีอยู่เสมอหรือเปล่าไม่แต่เขามีเกมที่ดีมากๆ 2-3 นัดที่จะช่วยเราได้อย่างมากยิ่งเขาปราศจากอาการบาดเจ็บเราก็มั่นใจว่าเขาจะทำแบบนั้นไปตลอดเส้นทางอาชีพ มีแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ 6 ประเด็นร้อนก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 12 เข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมกับโปรแกรมการแข่งขันแบบถี่ยิบโดยสัปดาห์นี้มีบิ๊กแมตช์ที่ 2 สนามทั้งแมนเชสเตอร์ดาร์บี้และที่สนามกูดิสันพาร์คเอเวอร์ตันพบเชลซีส่วนคู่อื่นๆมีใครแข่งและมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันได้เลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะแมนซิตี้ คู่วันเสาร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ยูไนเต็ดปะทะซิตี้ ในบรรดาผู้จัดการทีมที่เผชิญหน้ากับเป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างน้อย 4 ครั้งโอเลกุนนาโซชาคือกุนซือที่มีอัตราการชนะเป๊ปมากที่สุดถึง 60% โดยเอาชนะได้ 3 จาก 5 ครั้งที่เจอกัน อองโตนี่มาร์กซิยาลมีโอกาสเป็นผู้เล่นของปีศาจแดงคนแรกที่สามารถทำประตูในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้ 3 นัดติดต่อกันต่อจากเอริกคันโตนาอดีตกองหน้าระดับตำนานของทีมที่เคยทำไว้ 5 เกมติดช่วงระหว่างเดือนมีนาคมปี 1993 ถึงเดือนเมษายนปี 1996 แมนซิตี้เป็นทีมที่บุกเอาชนะแมนยูไนเต็ดถึงโอลด์แทฟฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกมากที่สุดด้วยจำนวน 7 ครั้งซึ่งชัยชนะ 6 จาก 7 นัดนั้นมาจากช่วง 9 ฤดูกาลหลังสุด ราฮีมสเตอร์ลิงยังไม่สามารถทำประตูปีศาจแดงได้เลยในการลงเล่น 16 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งที่มีโอกาสทำประตูถึง 29 ครั้ง เอเวอร์ตันปะทะเชลซี เอเวอร์ตันมองหาชัยชนะเหนือเชลซีในบ้านเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกัน เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2012 ทอฟฟี่สีน้ำเงินแพ้ในบ้านตัวเองมาแล้ว 2 เกมติดต่อกัน ซึ่งนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2016 พวกเขาไม่เคยแพ้คารัง 3 เกมซ้อน ขณะเดียวกันคาร์โล อันเชลติ ก็ไม่เคยคุมทีมแพ้คาบ้าน 3 นัดติดมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2006 สมัยที่เขายังคุมเอซีมิลานในกัลโช่เซเรียอาอิตาลี สำหรับการเจอกับอดีตผู้จัดการทีมของพวกเขา เชลซีไม่แพ้เกมลีกมา 8 นัด และแพ้แค่ 5 จาก 34 นัดในทุกการแข่งขัน ชนะ 21 เสมอ 8 โอลิวิเย ชิรูมีโอกาสทำสถิติเทียบเท่าสถิติของสโมสรในเรื่องการทำประตู 7 เกมติดต่อกัน ในการลงเล่นเป็นตัวจริง โดยสถิติเดิมเป็นของมาร์คสตีนที่ทำไว้ฤดูกาล 1993 ถึง 1994 คริสตัลพาเลซปะทะสเปอร์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่แพ้ต่อคริสตัลพาเลซ 10 เกมหลังสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีก โดยสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง 8 เกมด้วยกัน โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือไก่เดือยทองมีอัตราการชนะ 64% ในการลงคุมทีมเกมลอนดอนดาร์บี้ ซึ่งเป็นตัวเลขมากที่สุดสำหรับผู้จัดการทีมที่เคยคุมเกมลอนดอนดาร์บี้อย่างน้อย 20 นัด ปราสาทเรือนแก้วทำประตูอย่างน้อย 4 ลูกใน 2 จาก 4 เกมหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งก่อนหน้านี้ที่รอยฮอดสันคุมทีม 117 นัด เคยทำได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้น คริสติยองเบนเทเก้เพิ่งจัด 2 ประตูในเกมกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเมื่อเกมก่อน ซึ่งประตูจำนวนนั้นเทียบเท่ากับ 31 นัดก่อนหน้านี้ โดยหัวหอกทีมชาติเบลเยียมไม่เคยทำประตู 2 เกมติดอีกเลย นับตั้งแต่เดือนเมษายน ปี 2017 ฟูแล่มปะทะลิเวอร์พูล 14 เกมที่ฟูแล่มเจอกับลิเวอร์พูลที่สนามคราเวนคอตเทจ ไม่มีเกมไหนเลยที่ลงเอยด้วยผลเสมอ โดยเจ้าถิ่นชนะได้ 5 ครั้ง และหงส์แดงบุกคว้าชัย 9 นัด อันเดแฟรงค์ อองกีซามิดฟิลด์ห้องเครื่องของเจ้าสัวน้อย เป็นผู้เล่นที่มีสถิติเลี้ยงหลบคู่แข่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ที่จำนวน 38 ครั้ง ลิเวอร์พูลชนะทีมน้องใหม่ได้ทั้ง 18 นัดหลังสุด ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดรองจากเชลซี ที่เคยทำไว้ 27 นัด ช่วงระหว่างเดือนตุลาคมปี 2002 ถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2006 นับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาล 2017 ถึง 2018 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำประตูไปแล้ว 82 นัด จากการลงสนาม 118 นัดในเกมลีก เหนือกว่าผู้เล่นคนไหนๆ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเพิ่งทำประตูได้แค่ลูกเดียวเท่านั้น ในการมาเยือนทีมในกรุงลอนดอน 12 นัด ซึ่งประตูเดียวที่เกิดขึ้นก็คือการยิงใส่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา อาร์เซนอลปะทะเบิร์นลีย์ อาร์เซนอลมีสถิติเจอกับเบิร์นลีย์ดีเอามากๆ เมื่อเล่นในบ้านเอาชนะได้ทั้งหมด 9 นัดจากทุกรายการ ซึ่งมีแค่สโต๊กซิตี้และบาร์นลีย์เท่านั้นที่เดอะกันเนอร์เอาชนะได้มากกว่า ปีแอร์เอมริกโอบามายองทำประตูใส่เบิร์นลีย์ในเกมพรีเมียร์ลีกมากที่สุดเหนือกว่าทุกๆทีม หลังซัดไป 7 ลูกจาก 5 เกม โดยเจ้าตัวสอยตะข่ายได้ทั้งหมด 3 เกมที่เจอกับเดอะคลาเรตที่เอมิเรตสเตเดียม ชอนไดเอาชนะคู่แข่งในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 27 จาก 29 ทีม โดยมีแค่อาร์เซนอลกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่เขาไม่เคยคว้าชัยได้ เบอร์ลี่ทำประตูได้แค่ 5 ลูกจาก 10 เกมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ โดยเป็นหนึ่งใน 2 ทีมร่วมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ทำได้ 5 ลูก หรือน้อยกว่า เลสเตอร์ซิตี้ปะทะไบรตัน เลสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้ต่อไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเลยในการเจอกัน 6 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกชนะ 4 เสมอ 2 โดยเก็บคลีนชีทได้ 4 จาก 6 นัดดังกล่าว นับตั้งแต่เบรนแดน ร็อดเจอร์คุมเดอะฟ็อกซ์นัดแรกเมื่อเดือนมีนาคมปี 2019 เจมี่วาร์ดี้ทำประตูไปแล้วถึง 41 ลูก ซึ่งเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคน โดยมีแค่หลุยส์ ซัวเรสเท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าในฐานะลูกทีมของบีรอต ไบรตันเก็บแต้มได้ 14 คะแนนจากการเล่นเกมเยือน 8 นัดหลัง เทียบเท่าก่อนหน้านี้ 20 นัด เดอะซีเก่าตั้งเป้าบุกยัดเยียดความปราชัยในบ้านเกมที่ 4 ให้แก่เลสเตอร์ในลีกซีซั่นนี้ ซึ่งหากทำได้จะทำให้จิ้งจอกสีน้ำเงินแพ้เกมในบ้านเทียบเท่ากับฤดูกาลที่แล้วทั้งซีซั่น ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ส่อแววสนุก ขอขอบคุณบทความจากตังกุย การลุ้นแชมป์ที่ตื่นเต้นเร้าใจของพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นหลายครั้ง ส่วนใหญ่มักจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างทีม 2 ทีม อีกหลายครั้งที่ทีมแชมป์เข้าป้ายแบบฆ่ามาคนเดียวนำลิ้วม้วนเดียวจบไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้ขยับเข้าใกล้หรือมีลุ้น แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลที่ได้ 100 แต้ม ลิเวอร์พูลฤดูกาลที่ได้ 99 แต้ม หรือเชลซีในยุคโชเซ่ มูรินโญ่ที่กวาด 95 คะแนนนั้นเป็นตัวอย่างเป็นม้าตัวเดียวโดดๆตัวอื่นไม่ต้องมาหยำม้า 2 ตัวเกิดขึ้นบ่อยที่สุด เพราะเมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงปลายฤดูกาลทีมอื่นที่ก็ติดตามมาจะทยอยกันหลุดวงโคจรไปทีละทีม 2 ทีม จากที่เคยลุ้นกัน 4-5 ทีมก็ค่อยๆแหกโค้งไปทีละราย เหลือ 4 เหลือ 3 เหลือ 2 สุดท้ายแล้วฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมักจะเหลือทีมที่ยังมีลุ้นแชมป์แค่ 2 ทีม ส่วนจะจบเมื่อไหร่อันนั้นแล้วแต่ความแข็งแกร่งของคู่แข่งแย่งแชมป์หลายฤดูกาลได้บทสรุปในช่วง 2-3 นัดสุดท้าย หลายฤดูกาลก็ต้องลุ้นกันถึงนัดสุดท้าย มีฤดูกาลที่แย่งแชมป์สนุกๆเกิดขึ้นหลายครั้ง ฤดูกาล 1994 ถึง 1995 ระหว่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฤดูกาล 1998 ถึง 1999 ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล ฤดูกาล 2008 ถึง 2009 ระหว่างลิเวอร์พูลกับยูไนเต็ด หรือจะเป็นฤดูกาลสุดเข้ม 2 ซีซั่นทั้ง 2011 ถึง 2012 ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เบียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวินาทีสุดท้ายด้วยประตูของเซคิโอ อาเกวโรหรือฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ที่ช่วง run-in ท้ายซีซั่นระหว่างทีมเรือใบสีฟ้ากับหงส์แดงที่ขับเคี่ยวกันนัดต่อนัดนั้นยังเป็นที่พูดถึงมาจนทุกวันนี้ก่อนที่แมนซิตี้จะเข้าป้ายด้วยคะแนนเฉือน 98-97 ในฤดูกาลนี้ยังบอกไม่ได้ว่าท้ายที่สุดแล้วการชิงชัยจะออกมาเป็นอย่างไรจะเป็นม้ากี่ตัวแล้วจะสิ้นสุดก่อนเกมปิดฤดูกาลนานไหม คาดเดาลำบากแม้กระทั่งมองดูตารางคะแนนในตอนนี้เราก็ยังฟันธงไม่ได้ว่าการแข่งขันจะเข้มข้นอย่างนี้ไปตลอด 38 นัดแน่ๆไหมเพราะหากมีบางทีมทะลุจุดเดือดชนะรวด 13-14 นัดขึ้นมาก็อาจจะทิ้งห่างแบบขาดลอยก็เป็นได้ เพียงแต่ด้วยสถานการณ์เท่าที่เห็นฤดูกาล 2020-2021 นี้น่าจะเป็นฤดูกาลที่พลิกไปพลิกมา และมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ่อยๆ เกมพลิกล็อกหรือผลการแข่งขันที่ผิดความคาดหมายอาจเกิดขึ้นให้เห็นทุกสัปดาห์ เหมือนที่แมนซิตี้โดนเลสเตอร์บุกขยี้ 2-5 ลิเวอร์พูลแพ้แอสตันวิลล่า 2-7 แมนยูแพ้สเปอร์ 1-6 จะด้วยบรรยากาศที่ไม่มีแฟนบอลทำให้หลายเกมมีผลผิดเพี้ยน หรือสภาวะนักเตะบาดเจ็บ เพราะไม่สมบูรณ์ พร้อมจากการพักร่างกายไม่เพียงพอในโปรแกรมเตะถี่ยิบ ก็สุดแต่จะวิเคราะห์กัน ถ้าว่ามันรวมๆกันเป็นเหตุผลของภาพที่ปรากฏให้เราเห็นในช่วงโค้งแรกของการชิงชัย คะแนนของทีมที่ได้แชมป์ไม่น่าจะสูงอย่าง 3 ฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเซตมาตรฐานไว้โหดสุดๆ 100 แต้ม 98 แต้ม 99 แต้ม แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อาจสะสมไม่ถึง 90 คะแนน หลังผ่านนัดที่ 38 แนวโน้มจาก 10-11 เกมที่ผ่านมาบอกกับเราอย่างนั้น เพราะแต่ละทีมต่างก็ผลัดกันทำคะแนนกระเด็นหลุดมือกันทั่วหน้า ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าหายไปแล้ว 9 แต้ม เช่นเดียวกับสเปอร์ ผู้ท้าชิงที่น่าจับตามองที่สุดในเวลานี้ เพราะนำเป็นจ่าฝูงร่วมกับหงส์แดง มีนักเตะดีๆเต็มทีม และมียอดกุนซืออย่างมูรินโญ่ที่สำคัญคือไม่เพลี่ยงพล้ำต่อทีมใหญ่ด้วยกันเลย ชนะแมนยูไนเต็ด ชนะแมนซิตี้ และเสมอเชลซี ชนะอาร์เซนอล ทีมสิงโตน้ำเงินครามเสียไปแล้ว 11 คะแนนเท่ากับแมนยูไนเต็ด ส่วนแมนซิตี้ทำหล่นไป 12 แต้ม ขณะที่บิ๊กซิกทีมสุดท้ายอย่างอาร์เซนอลกู่ไม่กลับ เตะ 11 เกม แพ้ไปแล้ว 6 นัด เสมอ 1 แต้มกระเด็นไป 20 คะแนน การเสียแต้มเป็นว่าเล่นอย่างนี้เป็นทิศทางที่น่าสนใจ ผ่านการแข่งขันมา 1 ใน 4 ของฤดูกาล เรายังไม่เห็นทีมไหนคงเส้นคงวาที่สุด จนโกยคะแนนหนีแบบทิ้งห่าง เจ้าฝูงยืนคู่กัน 2 ทีมแตกต่างกันเพียงประตูได้เสีย อันดับ 3 ตามมาห่างแค่ 2 แต้ม ถัดลงไปอันดับ 4 5 6 7 และ 8 ไม่น่าเชื่อ คะแนนลดหลั่นกันลงไปอันดับละ 1 คะแนน แถมอันดับ 6 กับ 7 อย่างยูไนเต็ดและซิตี้ยังมีเกมในมือเหลืออีกทีมละนัด คะแนนเบียดกันอย่างนี้พลาดแค่ครั้งเดียวอันดับคุณรูดลงไปพรวดเดียว 3-4 อันดับได้เลย เพียงแต่ด้วยความที่ฤดูกาลนี้ไม่ปกติ มีผลการแข่งขันที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งคุณพลาดแผ่วสัก 3-4 เกม ติดๆกัน ก็ใช่ว่าจะหลุดวงโคจรแน่ๆ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อาจอนุญาตให้คุณแพ้ได้อีก พักหลังๆพรีเมียร์ลีกเรียกร้องมาตรฐานจากทีมที่จะเป็นแชมป์สูงมาก คุณอาจจะแพ้แค่ 4-5 เกมเท่านั้นตลอดทั้งฤดูกาล แต่กลับพบว่าคุณไม่ได้เป็นแชมป์ ฤดูกาล 2014-2015 เชลซีเป็นแชมป์แพ้แค่ 3 นัด แมนซิตี้รองแชมป์แพ้ 7 เกม ฤดูกาล 2015-2016 เลสเตอร์เป็นแชมป์แพ้แค่ 3 นัด อาร์เซนอลรองแชมป์แพ้ 7 เกม ฤดูกาล 2016-2017 เชลซีเป็นแชมป์แพ้ 5 นัด สเปอร์รองแชมป์แพ้แค่ 4 เกม ฤดูกาล 2017-2018 แมนซิตี้เป็นแชมป์แพ้ 2 นัด แมนยูไนเต็ดรองแชมป์แพ้ 7 เกม ฤดูกาล 2018-2019 แมนซิตี้เป็นแชมป์แพ้ 4 นัด ลิเวอร์พูลรองแชมป์แพ้แค่เกมเดียว ฤดูกาล 2019-2020 ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แพ้ 3 นัด แมนซิตี้รองแชมป์แพ้ 9 เกม ในรอบ 6 ปีหลังสุดมีเพียงเชลซีทีมเดียวที่แพ้มากกว่า 4 นัดแล้วยังเป็นแชมป์ทั้งที่ก่อนหน้าฤดูกาล 2014-2015 แชมป์พรีเมียร์ลีกแพ้ไม่ต่ำกว่า 4 เกมมา 9 ปีติดต่อกัน แพ้ 4 เกม 2 ฤดูกาล แพ้ 5 เกม 5 ฤดูกาล แพ้ 6 เกม 2 ฤดูกาล ขณะเดียวกันบางฤดูกาลก็โหดหินเหลือเกิน ขนาดแพ้ทั้งฤดูกาลแค่ครั้งเดียวยังเอาแชมป์ไปไม่ได้ อย่างที่ลิเวอร์พูลเจอเมื่อ 2 ซีซั่นก่อน กับการชิงชัยในฤดูกาลนี้ ผมอยากเห็นฤดูกาลประวัติศาสตร์ที่แย่งแชมป์กันหลายทีมไปจนถึงโค้งสุดท้าย ประเภทที่ว่าเข้าสู่ 4-5 เกมสุดท้ายแล้ว ก็ยังมองไม่ออกว่าหวยจะออกที่ใคร การลุ้นแชมป์ไม่ค่อยมีบรรยากาศแบบนี้ให้เห็นหรอกนะครับ อย่างที่บอกไปนั่นแหละ ประวัติที่ผ่านๆมาชี้ว่าสุดท้ายแล้วม้าก็จะถูกรีดออกไปทีละตัว จนเหลือแค่ 2 ตัวเป็นประจำ แต่สำหรับการหนีตายผมยังจำฤดูกาล 2004-2005 ได้ไม่ลืม ที่เข้าสู่นัดสุดท้ายแล้ว ยังไม่มีทีมไหนตกชั้นเลย แม้แต่ทีมเดียวก่อนที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะโกงความตาย ดีดจากบ๊วยขึ้นมา ทีมคริสตัลพาเลซฟูแล่มและเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นแทนเหลือเชื่อ ผมอยากจะเห็นการแย่งแชมป์ในฤดูกาลนี้เป็นแบบนั้น ดูจากแนวโน้มแล้วมันก็มีโอกาส แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาคอยกระทุ้งสีข้างอยู่ตลอดว่ามันยาก ในความรู้สึกลึกๆ ผมคิดว่าฤดูกาล 2020-2021 นี้ จะรู้ตัวแชมป์ก่อนจบฤดูกาลอาจจะสัก 2-3 นัด แต่แค่ความรู้สึกนะครับ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรรองรับมากนัก นอกจากความเชื่อในความสม่ำเสมอของทีมทีมหนึ่ง ซึ่งขอไม่บอกว่าทีมไหน เดี๋ยวจะหาว่าเจิม ถ้ามองในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลผมก็อยากให้ทีมรักคว้าแชมป์ไปเลย ไม่ต้องรอ ทิ้งให้ขาดถ้ามีโอกาส ยิ่งก่อนจบฤดูกาลนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ในแง่ของแฟนบอลทั่วๆไปที่อยากเห็นการชิงชัยสนุก ผมก็อยากเห็นบรรยากาศที่เมื่อผ่านเกมนัดที่ 37 ไปแล้วพรีเมียร์ลีกยังมีม้ามากกว่า 2 ตัวลุ้นเข้าวินอยู่เหมือนกัน 3 ตัวก็ดี 4 ตัวก็เยี่ยม หรือ 5 ตัวไปเลยก็จะเป็นพระคุณมาก ดูม้าตัวเดียวกับม้า 2 ตัวมาบ่อยแล้ว อยากเห็นอะไรแปลกใหม่บ้าง เพียงแต่สุดท้ายแล้วแชมป์ก็ยังขอเป็นทีมทีมนั้นอยู่นะครับ ไม่บอกอีกเหมือนกันว่าทีมไหน เดี๋ยวจะหาว่าเจิมอีก ฮ่าฮ่าฮ่า หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ